วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกได้ร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูม ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดพิธีทอดผ้าป่าออนไลน์เพื่อติดตั้งไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาจัดพิธีจุดโคมวิสาขประทีปเนื่องในวันวิสาขบูชาติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boonnews สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวบุญนิวส์ประจำวันพุธที่ 2 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่องทาง gbnus.com รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง facebook.com/boonnewstv ครับ ซึ่งในวันนี้บุญนิวส์ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญของศูนย์ต่างๆ อีกทั้งข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนามาฝากให้ทุกท่านติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับโดยทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานเพื่อให้พุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่านทั่วโลกร่วมประกอบพิธีกรรมออนไลน์ผ่านทางระบบซูมครับ
สังฆังสระ
โดยทางวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
นังคัจฉามิตาติยา
ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์
ปังสมาธิยามิ
ซึ่งภายในงานมีพุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมพิธีและอนุโมทนาบุญผ่านระบบซูม
กาเมสุมิชาจาราเว
จากหลากหลายประเทศ
ระมณีโอสัมมาสัมพุทธัสสะ
เสมือนว่าทุกท่านได้ร่วมพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธีโดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า
บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
ก่อนที่จะได้ร่วมกันกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ
อันดุ ดานิ
โดยคณะประธานบุญพิธีได้กล่าวคำ
อันดุ
ข้าวสาร
ถวายผ่านระบบซูมและในโอกาส
ข้าวสาร
พร้อมด้วยสาธุโนภันเต
นี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะประธานบุญ
สาธุโนภันเต
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พิธี รวมทั้งสาธุชนที่ร่วมผ่านระบบซูม
ภิกขุสังฆัสสะ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกทุกท่าน
โอโนช เพื่อความสุข
ที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้
เพื่อความสุข โอภะ
พร้อมได้นำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส
วา อะ ระหังสัมมาสัมพุท
ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์อย่างความปลาบปลื้มปิติให้กับผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง
สาธุ พึงนำความตระหนี่ออกไปเสีย
โดยพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมอนุโมทนาบุญ
ถึงที่ภาวนา
และร่วมสั่งสมบุญในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย
ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ได้ทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
โดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการ
เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถร่วมประกอบพิธีกรรมและติดตามรับชมได้ที่
เทอญสาธุ
www.zoom072.com ครับ
ตั้งใจกรวดน้ำ
เวลาผ่านมากว่าครึ่งปีแล้วนะครับ แต่ว่าผู้มีบุญทุกท่านก็ยังสั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่องผ่านทางช่องทางออนไลน์ เป็นการสั่งสมบุญไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มากันที่ข่าวต่อมาครับคุณผู้ชมโดยทางสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะครับ ได้จัดรายการมีเรื่องมาเล่า โดยพระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีครับ สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี
นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ได้จัดรายการมีเรื่องมาเล่า
ก็เชิญเพื่อน
โดยพระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโส
ท่าน มาคุยมาฟังกันเพื่อสื่อระลึกนึกถึง
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
บรรยากาศ
ทาง www.zoom072.com
เทศกาลวิสาขบูชาอยู่นะ
ซึ่งในเทปนี้ได้ออกอากาศเมื่อวันที่
เป็นช่วง 7 วัน
1 มิถุนายนพุทธศักราช 2564 โดยพระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโส
จากวันงานก็ยังอยู่ในเทศกาลวันวิสาขบูชา ในวันนี้เนี่ยถ้า
ท่านได้พูดถึงเรื่องของการจัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนที่
เป็นสมัยพุทธกาล
6 มิถุนายนที่กำลังจะมาถึง
เมื่อครั้ง
ซึ่งทางวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์
ประสูติ ต้องบอกว่า
พร้อมทั้งขอความร่วมมือสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน
พอพระเจ้า ประสูติก็มีพราหมณ์มหา
ให้ร่วมประกอบพิธีกรรมงานบุญอยู่ที่บ้าน เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด
มา ทายพระลักษณะ
-19 นอกจากนี้ท่านยังได้นำภาพบรรยากาศในพิธีจุดวิสาขประทีปออนไลน์
พราหมณ์ส่วนใหญ่สงสัย ครั้นประสูติก็ถึงพร้อมด้วย
เมื่อวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา
ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการเกิดความรู้ในศิลปศาสตร์ 18 ประการ
มาให้ทุกท่านได้ทบทวนความปลื้มปิติใจในบุญครั้งนี้ พร้อมกันนี้
ภายใน 7 วัน
ท่านยังได้น้อมนำโอวาท
แต่ละปีเขาก็จัดอย่างนี้นะปิดถนนเลยแล้วก็เนื่องจาก
มาฝากสาธุชนทุกท่าน และเล่าธรรมะประกอบกับภาพกิจกรรมงานบุญวันวิสาขบูชา
ถนนก็มีหลายสายเนาะ มีการคมนาคมที่ทันสมัยด้วยมีรถไฟฟ้ารถใต้ดินอะไรเยอะแยะเลย
เพื่อเป็นการทบทวนบุญอีกด้วย และในรายการยังได้นำภาพของสำนักข่าวดังทั่วโลกที่ได้นำเสนอเกี่ยวกับพิธีจุดวิสาขประทีปออนไลน์
AFP ที่อิมภาพ จุดประทีปเป็นรูปดอก อันนี้ก็ Voice of America
มาให้ทุกท่าน ได้รับชมกันอีกด้วยครับ
ภาพเด่นประจำวันนี่มีทุกการที่จะเปิดซูมแล้วอาราธนาคณะสงฆ์เป็นเรือนหมื่นเนี่ยมาเจริญพุทธมนต์ให้เราฟังได้เนี่ยต้องเรียกว่าพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่หน้าจอเนี่ย เป็น VIP เลยนะ ให้ปลื้มในบุญของตัวเองนะ ต้องมีบุญในอดีตมากพอสมควรเลยนะที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาแม้เจอโควิดยังมีสิทธิ์สั่งสมบุญแค่เปิดหน้าจอซูมแล้วนั่ง สบายๆฟังพระเจริญพุทธมนต์จากทั่วโลกนะ ไม่ใช่มาง่ายๆนะ ต้องอาศัย พระภิกษุในวัดพระธรรมกายแล้วก็เครือข่ายทั่วโลกเนี่ยไปอาราธนาคณะสงฆ์มา ไปอาราธนามาเนี่ยเดียวกันต้องมีเทคโนโลยีซูมแล้วทีมงานเจ้าหน้าที่ภายในวัดพระอาจารย์อุบาสกอุบาสิกาต้องทำหน้าที่ผู้ประสานงานเป็น host เป็นผู้ดูแลห้องต่างๆ ต้องเรียกว่าอาศัยสรรพกำลัง สรรพวิชาสรรพปัญญา ทุกอย่างเลยถึงจะได้มีภาพอาราธนาคณะสงฆ์มาจอซูม ต้องบอกทุกท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกเป็นบุคคลสำคัญของพระพุทธศาสนาและเป็นบุคคลสำคัญของวัดพระธรรมกายเลยนะจึงเชื้อเชิญทุกท่านมาเข้าจอซูมไม่ธรรมดานะเนี่ยให้ปลื้มในบุญนะ ช่วง7วันนี้ก็ให้ปลื้มในบุญว่าเราเนี่ยมาฟังพระเจริญพุทธมนต์เนี่ยเดียวกัน จุดประทีปออนไลน์ขยายไปทั่วโลกถวายแสงสว่าง ขยายแสงสว่างแห่งธรรมรังสีแห่งพุทธธรรมของพุทธเจ้า ใครเห็นภาพนี้กระจายไปทั่วโลกย่อมยังจิตให้เลื่อมใส ย่อมยังจิตให้เกิดปัญญาอยากมาศึกษาธรรมะพุทธเจ้าอยากรู้ ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรดีอย่างไร จึงมีชาวพุทธทั่วโลกมาร่วมซูมร่วมจอร่วมใจแล้วก็ร่วมจุดประทีปออนไลน์โดยมีการแปลเป็นภาพ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน และถ้ามีผู้มีบุญมีปัญญาเคยสร้างบุญบารมีกับหมู่คณะ ก็จะสังเกตเห็นว่าแต่ละภาพมีศูนย์กลางกายฐานที่7ด้วย ปัญญาเหล่านี้ก็จะไปดึงให้เขาคิดได้ ดวงปัญญานี้จะทำให้เขาคิดได้ว่าโอ้น่าสนใจ น่าสนใจน่าศึกษา ว่า ทำไมมี วงกลมๆอยู่ที่กลางกายของทั้ง3ภาพ ถ้ามีบุญมีปัญญาก็จะศึกษาต่อและอยากมาเรียนรู้ต่อ นะก็เป็นการทบทวนบุญของพวกเรานะในวันประสูติตรัสรู้ แม้ปรินิพพาน ช่วง7วันนี้วันที่7วันสุดท้ายก็จะมีเขาเรียกว่าวันอัฐมีบูชาเป็นวัน ถวายเพลิงพระเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่ ประเทศไทยเองก็กำหนดวันว่าเป็นวันสำคัญ จะได้ตรึกระลึกนึกถึงวันนี้แล้วจะได้เป็น ความรู้หรือธรรมะอีกหนึ่งข้อก็คือ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยัง ตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไป พระวรกายของพระองค์แม้สร้างบารมีมายาวนาน และมีลักษณะมหาบุรุษ แต่ ด้วยกายเนื้อก็ยังไม่พ้น กฎของไตรลักษณ์หรือกฎของวัฏฏะ ว่าจะต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา กายนี้ มาเกิดโดยมีคุณพ่อคุณแม่พุทธบิดาพุทธมารดาเป็นแดนเกิดได้ประชุมธาตุสี่กันยืมธาตุสี่ของโลกมาใช้พอใช้สร้างบารมีเสร็จจบวาระ หมดวาระแล้วก็ต้องคืนธาตุสี่ ให้แก่โลกใบนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอานุภาพมากมายไม่มีประมาณ ก็ยังอยู่ ภายใต้กฎไตรลักษณ์นี้เพราะยืมธาตุสี่ของโลกมาใช้ เราก็เหมือนกัน จะได้ไม่เมาไม่มัวในวัย ในโลกนี้ อยู่อย่าง จิตที่เบิกบานในการ ดำเนินชีวิตในการสร้างบารมีแต่อยู่อย่างมีสติด้วย ว่าร่างกายนี้เรายืมมาใช้ ฉะนั้นใช้แล้วเนี่ยต้องให้เกิดบุญกุศลด้วย ง่ายๆก็คือทานศีลภาวนาทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ ก็จะมี ความสุขความสำเร็จประสบความสำเร็จในวัตถุประสงค์ของการลงมาเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ก็ได้สั่งสมบุญพัฒนากายวาจาใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ถือว่าทุกท่านจะได้ร่วมกันทบทวนบุญเก่าคือวันวิสาขบูชาที่ผ่านมาเป็นภาพประวัติศาสตร์ทั่วทุกมุมโลกที่ทุกท่านตั้งใจจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาผ่านทางช่องทางออนไลน์ และก็เรื่องของกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 6 มิถุนายนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ อนุโมทนาบุญกันต่อกับยอดกัลยาณมิตรจังหวัดกาญจนบุรีโดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้จัดพิธีทอดผ้าป่าออนไลน์เพื่อติดตั้งไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ครับ สำหรับบรรยากาศภายในงานเริ่มด้วยท่านพระครูปลัดธวัชชัยทชุตโมเมตตาเป็นประธานสงฆ์นำคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านอาราธนาศีลห้าและนำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใสด้วยความพร้อมเพรียงกัน ซึ่งในช่วงสภาวะปัจจุบันที่ทั่วโลกกำลังประสบปัญหาโรคระบาดโควิด -19 ทุกท่านที่มาร่วมงานจึงได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขด้วยการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สวมใส่หน้ากากอนามัยพร้อมทั้งนั่งห่างกันและเพื่ออำนวยความสะดวกแก่สาธุชนผู้มีบุญที่ไม่สามารถมาร่วมประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้จึงได้ใช้ระบบถ่ายทอดสดออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้ร่วมกันประกอบพิธีกรรมพร้อมกับทางศูนย์กลางพิธีซึ่งประธานพระป่าในครั้งนี้คือกัลยาณมิตรเกตนิสาและกัลยาณมิตรกิตติทัศน์วัสติ ได้กล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรอรรถพลรสชื่นกัลยาณมิตรกิรณารักวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ซึ่งในโอกาสนี้นะครับท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมงานบุญครั้งนี้เพราะการทอดผ้าป่าในครั้งนี้เพื่อเป็นการติดตั้งไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ตามแนวถนนณศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงเพื่ออำนวยความสะดวกแก่พระภิกษุสามเณรรวมทั้งพุทธศาสนิกชนที่ได้ร่วมกิจกรรมงานบุญณศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วงแห่งนี้ครับ จากที่จังหวัดกาญจนบุรีเรามาอนุโมทนาบุญกันต่อที่จังหวัดชลบุรีนะครับโดยทางธุดงคสถานชลบุรีได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับณธุดงคสถานชลบุรีจังหวัดชลบุรีได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วเมื่อวันพระขึ้น15ค่ำเดือน7ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาซึ่งพระอาจารย์ได้นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นบทปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะให้ชาวพุทธทุกคนได้นำมาประพฤติปฏิบัติตามเพื่อความดับทุกข์พบความสุขที่แท้จริงพร้อมทั้งเข้าใจเนื้อหาของบทสวดมนต์นี้ด้วย จากนั้นพระอาจารย์ได้นำทุกท่านนั่งสมาธิกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส รวมทั้งอุทิศบุญกุศลให้กับหมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วในสัมปรายภพ เพราะทุกวันพระเป็นวันที่กระแสบุญจะแผ่ถึงผู้ที่ล่วงลับโดยตรง ผู้ที่มีความทุกข์ก็จะได้พ้นจากความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขอยู่แล้วก็จะได้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป พร้อมกันนี้นะครับทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายผ้าไตรและถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์อีกด้วย สำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนี้ สาธุชนทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระ พร้อมทั้งชักชวนบุคคลรอบข้าง บุคคลในครอบครัว มาร่วมทำบุญกันด้วย เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะสะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธได้แสดงออกต่อผู้มีพระคุณ แม้ว่าท่านจะละจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ท่านครับ ติดตามรับชมภาพข่าวสารกิจกรรมงานบุญภายในประเทศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้คุณรณกรเอี่ยมกำชัย ก็พร้อมจะนำภาพการสร้างบารมีของยอดนักสร้างบารมีในต่างแดน มาฝากให้ทุกท่านติดตามรับชมกัน อนุโมทนาบุญได้ครับในช่วงของ World News ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับ World News ในวันนี้นะครับพบกับผมรณกร เอี่ยมกำชัยและทีมข่าว วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปร่วมอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศ 2 วัดด้วยกันครับ โดยวัดแรกครับเราไปกันที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ได้จัดพิธีจุดโคมวิสาขประทีปเนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมาครับ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสวดสรรเสริญคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายโคมวิสาขประทีป โดยประธานบุญพิธีคือครอบครัวลีพัฒนพันธ์ พร้อมกันนี้ท่านประธานบุญพิธีได้ถวายโคมวิสาขประทีปและถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้น้อมนำโคมวิสาขประทีปถวายแด่คณะสงฆ์ จากนั้นพระมหาประภาสประภาโสท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พร ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้จุดโคมวิสาขฤกษ์และนำกล่าวคำบูชาวิสาขฤกษ์ตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมทั้งประกอบพิธีอธิษฐานจิตจุดโคมวิสาขประทีปถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อถึงเวลาสว่างครอบครัวลีพัฒนพันธ์ประธานเอกพิเศษสุดได้จุดโคมวิสาขประทีปพร้อมด้วยคณะท่านประธานเอก ในโอกาสนี้คณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจกันเวียนประทักษิณเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในวันวิสาขบูชาและร่วมจุดประทีปแปรอักษรถวายเป็นพุทธบูชาด้วยครับ ด้านวัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับ ภายในงานคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรพร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยก่อนนั่งสมาธิ และจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ส่วนผู้แทนสาธุชนได้จุดเทียนหน้ารูปผู้วายชนเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจากนั้นพิธีกรได้กล่าวคำอาราธนาธรรม และพิธีกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลจีวรโดยมีกัลยาณมิตรสมดีกัลยาณมิตรศรีมรแก้วมหาวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานได้น้อมนำผ้าบังสุกุลจีวรถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายมาตกาภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์เป็นประธานนำกล่าว พร้อมทั้งได้น้อมถวายจตุปัจจัยเทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาให้ความรู้เรื่องพิธีบุพเปตพลีว่า ในยุคนี้ได้เริ่มมีพิธีบุพเปตพลีตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลเมื่อญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่ได้เกิดเป็นเปรตเป็นเวลายาวนานถึง 92 กัปได้มาร้องขอส่วนบุญ จึงได้นิมนต์คณะสงฆ์โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขเพื่อทำบุญตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระเจ้าพิมพิสารได้หลั่งน้ำทักษิโณทกและอุทิศบุญกุศล ก็เกิดสระโบกขรณีให้แก่เปรตผู้เป็นญาติได้อาบดื่มกินอย่างชื่นใจ เมื่อถวายภัตตาหารแล้วอุทิศส่วนบุญก็มีอาหารทิพย์บังเกิดขึ้นแก่เปรตนั้น ทำให้ร่างกายเปลี่ยนไป เมื่อถวายเครื่องนุ่งห่มและผ้าต่างๆและอุทิศบุญไปให้เปรตก็มีเครื่องนุ่งห่มคลุมกายมีทิพยวิมานบังเกิดขึ้นพ้นจากความทุกข์จากบาปที่มีเป็นเวลาอย่างยาวนาน สำหรับพิธีบุพเปตพลีจึงเป็นพิธีที่เป็นประโยชน์ต่อหมู่ญาติอย่างยิ่งและถือเป็นการตอบแทนพระคุณต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วอย่างดีที่สุดครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศนะครับที่ได้ส่งภาพกิจกรรมมาก็อยากเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะครับปตานุโมทนาไมบุญสำเร็จจากการอนุโมทนาบุญจะได้บังเกิดขึ้นกับพวกเราครับ ในวันนี้วันนิวส์หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ได้ในครั้งต่อไปรณกร อินคำชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ เราสั่งสมบุญทุกบุญกันอย่างตลอดต่อเนื่อง โดยเฉพาะอีกหนึ่งบุญสำคัญที่พลาดไม่ได้ ก็คือการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ซึ่งวันนี้บุญนิวส์ก็มีสถิติ 10 อันดับภายในประเทศ อีกทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร มากที่สุด 10 อันดับ มาให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญและติดตามรับชมกันนะครับ ว่าจะมีจังหวัดใดบ้างที่ติดท็อป 10 ครับ สำหรับ 10 อันดับภายในประเทศมีดังต่อไปนี้นะครับ อันดับที่ 1 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 2 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 3 จังหวัดขอนแก่น อันดับที่ 4 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 5 จังหวัดปทุมธานี อันดับที่ 6 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 7 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 8 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 9 จังหวัดอำนาจเจริญ และอันดับที่ 10 เป็นของจังหวัดสกลนครครับ ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 นครหลวง 10 อันดับที่ 2 แก้วภูทร 8 อันดับที่ 3 นครหลวง 1 อันดับที่ 4 นครหลวง 8 อันดับที่ 5 นครหลวง 6 อันดับที่ 6 นครหลวง 9 อันดับที่ 7 นครหลวง 14 อันดับที่ 8 นครหลวง 4 อันดับที่ 9 นครหลวง 12 และอันดับที่ 10 เป็นของนครหลวง 13 ครับ คุณผู้ชมครับ นอกจากการสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรอีกหนึ่งบุญสำคัญบุญพิเศษในช่วงนี้ที่เราจะพลาดไม่ได้ ก็คือการเข้าห้องซูม โดยเรามีเป้าใหม่ร่วมกันนะครับ คือ 11 ล้านซูม เพื่อเราจะได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ วันนี้บุญนิวส์ก็มีผังรายการของห้องกิจกรรมซูมต่างๆ มาแจ้งให้ทุกท่านรับทราบ เพื่อจะได้เข้าไปติดตามรับชมรายการดีๆ รายการธรรมะ หรือว่าการประกอบพิธีกรรมในพิธีกรรมต่างๆ ไปพร้อมๆกันครับ เวลา 17:30 น.ห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์สามารถรับชมและร่วมประกอบพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/4 หรือที่ dmc.tv/2564/po/4 เวลา 18 นาฬิกา บ้านกัลยาณมิตรออนไลน์ นิยามการปฏิบัติธรรม โดยพระอาจารย์ดิศรรับชมได้ที่ www.zoom072.com/n11e/1 Meeting ID 932 2872 4093 Passcode 072 เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา พบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชม case study จากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ สามารถรับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ www.zoom072.com/po/2 Meeting ID 954 7178 3711 Passcode 072 เวลา 19 นาฬิกา สวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ สามารถรับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ www.zoom072.com Meeting ID 892 8398 9294 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเรียนเชิญทุกท่านรับฟังธรรมะพิเศษเรื่องพศ0โดยพระอาจารย์ชัชวาล ทิตตมังคโล สามารถรับชมได้ที่ www.kaewmuangloi.com/zoom Meeting ID 853 7900 9634 Passcode 072 เวลา 20 นาฬิกา ศูนย์กัลยาณมิตรออนซูมนครหลวง 6 โดยพระอาจารย์พระมหาพิทักษ์ กันตะชโย พรรษา 9 วัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนี สามารถรับชมได้ที่ www.zoom072.com/n6/1 Meeting ID 914 7337 9969 Passcode 072 และสามารถรับชมรายการต่างๆย้อนหลังได้ที่ www.zoom072.com/list ครับ นี่ก็เป็นผังรายการห้องกิจกรรมซูมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ หรือว่าจะเป็นการปฏิบัติธรรม การประกอบพิธีกรรมงานบุญต่างๆ เราสามารถสั่งสมบุญอยู่ที่บ้านได้ง่ายๆ ลดการออกมาเจอผู้คน ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโควิด -19 อีกด้วยนะครับ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงขอเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรรวมถึงสาธุชนที่เดินทางไปสั่งสมบุญณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภายในประเทศ และวัดพระธรรมกายในต่างประเทศนะครับ ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า และปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 จากกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดกันด้วย ทั้งหมดนี้คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่บุญนิวส์นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่องทาง gbnus.com รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง facebook.com/bunnewstv และทาง YouTube Channel ได้ที่ Boonnewstv นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการติดต่อผ่านมายังรายการก็สามารถใช้ช่องทาง Email address ได้ที่ tvdmcnews@gmail.com หรือทาง LINE ID ได้ที่ Boonnewstv ครับ ซึ่งในวันนี้เราจะลากันไปด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สุขาศรัทธา ปฏิฏฐิตา ความศรัทธาตั้งมั่นนำความสุขมาให้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญ และสวัสดีครับ